กั้นค่ะซึ่งจุดนี้อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนถนนสุขาภิบาล 5 ซอย 71 นะคะผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นบ้านแม่สาเหตุที่รถพุ่งชนเพราะว่าเกิดอาการวูบแต่จากภาพจะเห็นว่ารถขับขี่ออกถนนหลักไปด้วยความเร็ว และเมื่อขับออกมาบนถนนหลักได้ประมาณ 200 เมตรค่ะมาจนถึงปากซอยสุขาภิบาล 5 ซอย 73 ก็ขับไปชนท้ายรถยนต์เก๋งสีขาวจากนั้นก็ยังขับต่อไปอีกนะคะไปชนท้ายรถเก๋งสีเทาอีกคัน ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยังไม่หยุดรถค่ะขับต่อไปเรื่อยๆไปบนถนนสุขาภิบาล 5 จนถึงช่วงซอย 90 มีภาพจากกล้องหน้ารถยนต์ของประชาชนผู้ใช้เส้นทางบันทึกเหตุการณ์นาทีที่ผู้ก่อเหตุขับรถพุ่งชนท้ายจักรยานยนต์เข้าอย่างแรงจนรถจักรยานยนต์นะคะพุ่งไปชนเข้ากับจักรยานยนต์อีกคันที่อยู่ข้างหน้า และแม้ว่าจะชนจักรยานยนต์เข้าอย่างแรงแต่ว่าผู้ก่อเหตุก็ยังขับขี่ไปข้างหน้าต่อเนื่องไปอีกนะคะจนไปถึงบริเวณใกล้กับแยกตลาดวงศกรแล้วก็ไปชนกับรถยนต์อีก2คันต่อเนื่องกัน ยังไม่จบค่ะผู้ก่อเหตุก็ยังพยายามขับรถไปข้างหน้าต่อจนไปชนเข้ากับต้นไม้ที่หน้าตลาดนะคะจนครั้งนี้ไม่สามารถขับรถต่อไปได้แล้วค่ะ
ตั้งแต่จุดที่คุณวันวิสาไล่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุนะครับไล่เหตุการณ์จากหน้าหมู่บ้านเรื่อยไปจนถึงจุดสุดท้ายที่หน้าตลาดวงศกรครับเป็นระยะทาง2 กิโลเมตรนะครับผู้ก่อเหตุ ขับรถชนเข้ากับรถคันอื่นไปทั้งหมด6คันครับมีผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมด9คนนะครับในจำนวนนี้บาดเจ็บอาการยังวิกฤตอีก1คนครับ ตำรวจเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนเป็นครั้งที่2นะครับแล้วผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าวูบไม่รู้สึกตัวซึ่งอาจจะเกิดจากโรคความดันครับแล้วก็พักผ่อนน้อยเขายืนยันนะครับว่าจะดูแลและเยียวยาผู้เสียหายทุกคนอย่างเต็มที่แล้วก็กล่าวขอโทษกับผู้บาดเจ็บทุกคนครับ
ไม่ได้เลย
ก็คือตอนนั้นเหมือนพี่เลี้ยวไปโดยสัญชาตญาณหรือว่าไงพี่
ครับ น่าจะอย่างนั้นมากกว่าครับ
ความรับผิดชอบของทางพี่เองกับทางครอบครัวกับตอนนี้ฮะมีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เดี๋ยวผมรับผิดชอบเต็มที่นะครับผมมีประกันแล้วก็มี คุ้มครองผู้บาดเจ็บทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
คุณพี่อยากจะกล่าวขอโทษหรือว่า
ครับ ครับ ก็ ครับแน่นอนครับก็รู้สึกผิดนะครับแล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษผู้ที่
ยังไง
บาดเจ็บแล้วก็ครอบครัวของผู้บาดเจ็บนะครับ
พันตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหมระบุค่ะว่าผลการตรวจร่างกายผู้ก่อเหตุไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์และไม่พบสารเสพติดนะคะแต่ว่าได้ส่งตัวไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลภูมิพลอีกครั้งเพื่อยืนยันข้อมูล และเบื้องต้นพนักงานสอบสวนดำเนินคดี4ข้อหาด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยขับรถโดยประมาทเฉี่ยวชนรถผู้อื่นเสียหายขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและขับรถเฉี่ยวชนแล้วหนีกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่กายและจิตใจค่ะ
ชน 4 จุดเนาะ
ครับ
ชน 4 จุด จุดที่ 1 2 3 4 แล้วก็ไม่หยุดให้ความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของมีคนเจ็บ ธรรมดาไม่สาหัส เจ็บสาหัสแล้วก็หนี
ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของขับรถประมาทเฉี่ยวชนรถอื่นเสียหาย มีคนได้รับอันตรายแก่กาย มีคนได้รับอันตรายสาหัส แล้วก็ข้อหาชนแล้วหนีที่ไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือนะครับ
จากการตรวจนะครับมีแอลกอฮอล์ในร่างกายไหมครับหรือว่ามีอาการยังไงบ้างครับ
เมื่อคืนน่ะตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่เจอ เมื่อเช้าก็ตรวจสารเสพติดซ้ำก็ไม่เจอ เดี๋ยวจะไปตรวจที่โรงพยาบาลเบื้องต้นไม่เจอนะครับ
มีหนึ่งในญาติของผู้บาดเจ็บนะครับที่เข้ามาติดตามคดีความครับบอกว่าไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุจะมีอาการวูบเพราะดูจากคลิปเนี่ยชนหลายครั้งแล้วก็ยังขับขี่ต่อไปได้ครับส่วนอาการของหลานทั้งสองคนตอนนี้หลานสาวอาการยังวิกฤตนะครับแล้วก็อยู่ในห้องฉุกเฉิน
คืออาการไม่ดีเลยผ่าตัดสมองเลือดออกในสมอง
อืม อืม
ข้างหนึ่งก็คือ ผ่าตัดแล้ว
อืม
เลือดอีกข้างหนึ่งยังออกอยู่ตอนนี้ต้องดูนาทีต่อนาทีแล้วหมอบอกว่า
อืม
ยังไม่อยากพูดอะไรมากรอญาติญาติมา ให้ครบก่อนแล้วหมอจะพูดทีเดียว
สำหรับผู้ก่อเหตุตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีอาชีพเป็นวิศวกรค่ะซึ่งหลังสอบสวนได้ยื่นประกันตัวพนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านค่ะเพราะเห็นว่ามีอาชีพและมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งสามารถติดต่อได้